วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Cry of Fear นะครับนะใน part ที่ 2 นะครับจาก หลังจากที่เราโดนนี่ไอ้ผีค้อนทุบครับนะ แม่ง มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะครับแม่งตอนนี้เราต้องลงท่อครับนะ เป็นมาริโอแล้วครับนะ <laughs> มาริโอเมาเลอร์ เดี๋ยวแม่งมืดมืดมากเลยครับแม่งเปิดไฟครับ เฮ้ยมีอะไรอะเศร้าใจอะไรอะเพื่อนถึงไปทำอย่างนั้นนะเพื่อนเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเปิดหน้าแม่งโอ้แม่งโอ้แม่งโอ้แม่ง เอาค้อนเสยหน้าผมซะแล้วโอ้แม่งเป็นโรคชักกระตุกกับเพื่อน โรคชักกระตุกเดี๋ยวเรารักษาให้เพื่อนนี่ รักษาให้ฟรีเพื่อนลงไปใต้ ผมรักษาให้ฟรีครับ ได้เวลาขึ้นท่อแล้วครับ ใครแม่งมากลข้างหูวะเนี่ยโอ้ยอุ้ยไม่ได้แดกไม่ได้แดกอุ้ยหลบแบบดิจิตอลอุ้ยนี่เนี่ยโอ้แม่งไม่ดิจิตอลละโอ้ โหเข็มฉีดยามานี่ครับ แม่งมีโคล่าเลยครับไอ้ผีชักกระตุกไอ้ผีชักกระตุกโอ้แม่ง โอ้โคตรเจ็บเลยครับ ดูเราต้องไปแม่งโอ้แม่งมึงก็เยอะเหลือเกินไอ้พวกนี้นี่โอ้ ลงไปครับลงไปแช่น้ำนะครับ เดี๋ยวนี้อากาศร้อนครับลงไปแช่น้ำ โอ้แม่งตอนนี้เราเปิดประตูแล้วเราไปกันดีกว่าครับไม่ค่อยอยากอยู่ที่นี่เลย ใครแม่งมาวาดอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย แล้วแม่ง มีคนให้เราไปช่วยในอพาร์ตเมนต์นะครับนะแม่งส่งข้อความมา แม่งรู้จักเบอร์เราได้ไงวะ ตอนนี้เราต้องกลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้วครับสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนครับแม่งปีนตึกนั่นแหละ มีบันไดแม่งบันไดโคตรเก่าเลย จับไปแม่งจะเป็นสนิมแดกไปเนี่ย เปิดไฟกันแม่งมืดโคตรๆใช่ปะล่ะผมแม่งพระเอกเก่งจริงๆครับแม่งปีนได้ทุกที่ ตอนนี้เรามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์แล้วครับ ดูเหมือนว่า ก็พอน่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอพาร์ตเมนต์ที่นี่ กระดาษอะไรวะ โน้ตลับฉบับที่1มีเด็ก3คนนั่งเล่นอยู่ในสวนสาธารณะ เด็กคนแรกพูดว่ากลับบ้านกันเถอะก่อนที่มันจะมืด แล้วเด็ก2คนแรกก็พากันกลับบ้าน ทั้งที่เด็กคนที่3นั่งเล่นอยู่คนเดียว มาหาฉันสิเจ้าเด็กน้อยมาหาฉัน เสียงจากพุ่มไม้กระซิบเบาๆ ความสงสัยก่อเหตุ ความหายนะ โอเคครับแม่ง อ๋อประตูนี้เข้าได้ด้วยครับ เข้าได้เฉย ในครัวมีกินอะไรกินบ้างครับ มีอะไรบ้างครับแม่งไม่มีอะไรกินเลยโอ้ยมี save ครับ save กันครับ เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สิน และชีวิตของเราครับเราต้อง save ครับไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ครับ โอ้มีคอมเนี่ยครับ ดูหนังอะไรอยู่เพื่อน ไม่มี ออกมาดูในอะไรวะ อุ้ยเชี่ยเอ้ยโอ้ โอ้ดาบอุ้ยมีดคู่ครับโอ้แม่งลงไปนอนเลย ไอเด็กเวร แม่งตาขาวมาเชียว ครับเอ้ยตรงนี้มีทางไปได้ครับ เราลงมาชั้นล่างดีกว่าครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้น2ครับนะของอพาร์ตเมนต์ ที่เอ้ยอะไรอะตาฝาดครับโอ้ตาฝาดโอ้ไม่ฝาดแล้วโอ้แม่งพุ่งมาเลยครับแม่ง พุ่งเป็นหงไฟหงเลยครับ ตายไปแต่ ประตูนี้เข้าได้ไหม ล็อกเลย เข้าประตูนี้ด้วยกัน ล็อกครับผมแม่งล็อกหมดแล้วแม่งชาวล็อกเนี่ย เฮ้ยใช้ยาสีฟันตาอะไรเป็นคอเกตป่ะ กระดาษอะไรปะโน้ตลับฉบับที่2เหล่าเด็กๆนั้นช่างน่ารักมาก เด็กๆเหล่านั้นน่ารักมากฉันแค่อยากจะสัมผัสพวกเขา แต่แล้วพ่อแม่พวกเขาก็มา นั่นคือสาเหตุที่ฉันต้องฆ่าพวกเขา เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องนี้ดีกว่าครับ ภาพอะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่ง ภาพแต่ละภาพ เจ้าของห้องแม่งโรคจิตนี่หว่า โอ้ดูครับโอ้ตูดสวยครับ แม่ง <laughs> โอ้แม่งเจ้าของห้องแม่งโรคจิตนี่หว่าแม่งสะสมเต็มเลย โอ้ยเราไปเอ้ยใครทุบกระจกอะ ไอ้แก๊งปลาหิน ผมออกเลยครับแม่งโอ้อย่าล็อกผมดิ อย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลยอย่าทำเหมือนฉัน อะไรอะครับ อะไรอะล็อกทำไมอะครับ โอ้แม่งปล่อยให้เราออกแล้วครับแม่งใจดีโอ้โหต้อนรับ เอ้า อะไรกันเนี่ย โอ้แม่งไอเด็กนี่แม่ง หัวแหลมครับเด็กคนนี้หัวแหลม <laughs> อะไรวะ เสียงอะไรวะ ใครร้องไห้ครับอย่าร้องเชื่อผม ผมกลัวครับไม่ใช่อะไร อันนี้เราได้กุญแจมาแล้วครับแม่ง เราใช้กันครับ เฮ้ยถูกประตูด้วย เข้ามาแล้วครับ ดูห้องนี้แม่งค่อยดูดีหน่อยครับห้องนี้ ใครแม่งมาเจาะกำแพงอย่างนั้นวะน่ะ โอ้ยเวรเฮ้ยอุ้ยตกใจหมดเฮ้ยนี่ผมตกใจจริงๆนะเนี่ย ล็อกหมดเลยครับ โอ้ยผีใต้เตียงครับแม่งผีใต้เตียง โอ้โห ไปนอนทำไมใต้เตียงเพื่อนโอ้แม่งฟาดโอ้โหหลับให้สบายเพื่อน โอ้โหแม่งเยอะจริงๆเลยครับ โอ้ยเลือดผมเหลือน้อยละ อุ้ยจ้วงโอ้โหแม่ง ผมฉีดยาเลยครับไม่ไหวแล้ว โอ้ใครแม่งเจาะกำแพงอีกแล้ววะเนี่ย แม่งที่นี่มันจะพุนอยู่แล้ว แม่ง ฉีดยาเลยครับ อึ อึบ โอ้โหสดชื่น ก็ยังชั่วครับ เฮ้ย ปืน โอ้ ของดีครับ ใครๆก็ชอบ โอ้หยิบอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนไม่กลัวเหรอ โอ้ได้กุญแจแถมมาด้วยครับ ได้ทั้งปืนได้ทั้งกุญแจครับ มาละคืน <laughs> คราวนี้ผมมีปืนแล้วผมจะยิงให้กระจุยให้กระจายหมดเลยครับ โอเคครับสำหรับ part นี้ไว้แค่นี้ก่อนหรือกันนะครับนะ part หน้าสนุกแน่นอนครับมีปืนแล้วครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ